สวัสดีค่ะ ชื่อมาริสาเตชะวณิชเป็นคุณแม่ของน้องมะลิ ตอนมาดูแล้วรู้สึกชอบอะค่ะ อย่างแรกที่ชอบก็คือบรรยากาศ ชอบที่ต้นไม้เยอะ ร่มรื่นดี อย่างถ้าโรงเรียนรุ่นใหม่ๆ บางทีเราเห็นก็จะ ค่อนข้างคอนกรีตเยอะ อันนี้แบบยังเป็นสไตล์บ้านๆอยู่แบบเหมือนเป็นบ้านจริงๆ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเราชอบ แล้วก็อีกอย่างที่ชอบก็คือตัวอาคารจะทุกอย่างจะโค้งๆมนๆ ไม่มีเหลี่ยมเลย ก็จะรู้สึกว่าเขาคิดมาแล้ว รู้สึกว่าป้องกันอันตรายของเด็กได้ดี อีกอันนึงที่ชอบก็คือจะเป็นพวกโต๊ะเรียน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะเรียน เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ อ่างล้างมือ โถส้วมอะไรเงี้ย คือทำมาเหมาะสำหรับเด็กหมดเลย เป็นขนาดของเด็ก ก็เลยรู้สึกว่าเขาใส่ใจเด็กในทุกอย่างทุกๆเรื่องค่ะ ความคาดหวังของคุณแม่ก็คืออยากให้เขามีวินัย อยากฝึกเรื่องวินัย เนื่องจากเขาเป็นลูกคนเดียว แล้วก็เป็นหลานคนเดียวของทั้งสองบ้าน ก็ทุกคนก็จะมารุมรักค่อนข้างตามใจ แล้วก็เราต้องฝึกวินัยละ เราก็อยากให้เขาช่วยตัวเองได้ ก็พอมาแล้วรู้สึกว่าคุณแม่ได้ทั้งสองอย่างที่คุณแม่อยากได้ ในด้านพัฒนาการก็คือเขาช่วยตัวเองได้ อย่างตอนมาเนี่ยเขาไม่ค่อยยอมกินข้าวเอง แต่พอมาถึงเราคุยกับคุณครูแล้วเราก็ถาม เราก็เป็นห่วงเรื่องนี้ คุณครูก็บอกว่าน้องกินดีค่ะคุณแม่แบบกินเองเติมทุกวันเลยค่ะ เราก็งงๆว่าเอ๊ะ เก่งแฮะอะไรเงี้ยแบบไม่เหมือนลูกเราเลย ส่วนเรื่องวินัย เป็นฝึกวินัยได้ดีมากขึ้น คือเขาจะรู้เวลามากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น ช่วยเหลือตัวเองได้ดี มีสัมมาคารวะอีกอย่างที่ชอบคือโรงเรียนนี้เด็กไหว้สวยมาก คือเวลาไปเที่ยวข้างนอกสวัสดีคนอื่น หรือจะเป็นเพื่อนปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนจะทักว่าน้องไหว้สวยมากเลยนะ คุณครูบุคลากรไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงป้าหวานแม่ครัวลุงมีคนขับรถ ดูแลน้องดีมากทุกคนรู้จักน้องอะค่ะแล้วก็รู้จักกันหมดในทั้งโรงเรียนอย่างจำได้ว่าตอนที่มีพบครูผู้ปกครองครั้งแรกคุณแม่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเพราะเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขารู้จักลูกเราจริงๆไหมคุณแม่ก็ฟังคุณครูพูดว่าพัฒนาการน้องเป็นยังไงพอฟังไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่า เขาสังเกตลูกเราได้ดีจริงเขารู้จักลูกเราได้ดีมากรู้จุดแข็งรู้จุดอ่อนรู้ว่าต้องฝึกอะไรก็เลยประทับใจมากๆคุณแม่ก็ดีใจมากที่รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่ให้น้องมาเรียนที่อนุบาลจันจ้าตอนก็มีความภาคภูมิใจมากน้องจบอนุบาล3แล้วมีพัฒนาการที่ดีมีวินัยมีสัมมาคารวะด้านวิชาการก็ไม่แพ้ใครเลยก็ค่อนมั่นใจมากว่าน้องไปต่อป.1 แล้วไม่ผิดหวังค่ะ สำหรับคุณแม่ที่หาโรงเรียนให้โรงเรียนอนุบาลให้ลูกอยู่ก็แนะนำให้มาดูอนุบาลจันเจ้าคือบรรยากาศร่มรื่นน่ารักคือห้องหนึ่งมีนักเรียนไม่เยอะเลยโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใครที่กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่ดีมากแล้วก็สำหรับตอนนี้คุณแม่มีลูกคนที่2เหมือนกันลูกคนที่2ก็เพิ่งเริ่มเตรียมอนุบาลที่อนุบาลจันเจ้าเหมือนกันก็บอกตามตรงว่าตอนแรกๆก็มีความกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะเขายังเด็กอยู่จะมีเรื่องโควิดอะไรไหมแต่ก็คิดว่าดีกว่าเก็บเขาไว้ที่บ้านเหมือนอยากให้เขาฝึกพัฒนาการฝึกวินัยเหมือนกันก็เลยลองเอามาก็ รู้สึกประทับใจนะคะไม่โรงเรียนมีมาตรการป้องกันที่ดีมากสำหรับแม่ที่กังวลเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วง คือมันก็มีความเสี่ยงที่เราคิดว่าเรารับได้เพราะเขาเหมือนทำทุกอย่างป้องกันทุกอย่างดีแล้ว